มีคนถามมาพอดีเรื่องของเวอร์จิลฟานไดค์นะคะว่าเอ้ยมีข่าวอัปเดตไหมเพราะว่าก็มีข่าวทั้งที่ฟานไดค์บอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าอนาคตตัวเองเป็นยังไง แล้วการที่ คุณใครก็ตามบอกว่ารู้อนาคตของผมแล้ว อันนั้นเป็นเรื่องโกหก
อ่า
แฟนลิเวอร์พูลก็แป้วอีกว่าเอ้ยสรุปยังไม่รู้เลยจริงๆหรออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็มันมีข่าวจากทางฝั่งซาอุดิอาระเบียมาอีกละว่า
อ่า
อัลฮิลาน
เอา
เอาไปอ่านไป
<laughs>
อัลฮิลาน ได้สนใจติดต่ออยากจะติดต่อฟานไดค์นะคะ หลังจากที่มีข่าวว่าสัญญาไม่คืบค่ะ นี่อันนี้เป็นการรายงานจากเลกิปนะคะสื่อฝรั่งเศสค่ะบอกว่าขอเรียกแบบอัลฮิลานแล้วกันนะอัลฮิลานเนี่ย
อืม ครับฝั่งฝรั่งเศส ได้ครับผมไม่ได้ว่าอะไร
นะคะก็ยื่นข้อเสนอประมาณ 20 ล้านยูโรนะคะทาบทามฟานไดค์ไปร่วมทีมนะคะ โดยที่ฟานไดค์เองก็ซัมเมอร์นี้จะย้ายตัวแบบไม่มีค่าตัวแล้วนะ ไม่มีเขาเรียกอะไรเป็น free agent ละ
ครับ
นะแต่ว่านักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจตอบรับหรือปฏิเสธนะคะ เพราะว่าอยากจะทุ่มสมาธิในช่วงเวลาที่เหลือให้กับซีซั่นนี้ ก่อนหน้านี้มันมีคลิปใน
ครับ
X นะคะว่าฟานไดค์เนี่ยคุยกับหลุยส์กัมโปสผู้อำนวยการกีฬาของเปเชตั้งนานนะ
นี่ไงภาพนี้
เนี่ยใช่แล้วก็คือเหมือนแบบ
มีนี่ด้วยนะ
ทาง มี
ประธานสโมสร
ใช่นัสเซอร์อัลเคลาฟีด้วยนะคะ แล้วก็ยืนคุยกันอยู่ตั้งนานแฟนก็แบบว่าคุยอะไรกัน
อ่าลือลือ
แกคุยอะไรกัน
ลือเลยลือเลย
นี่แต่ว่าล่าสุดทาง MC Sport ค่ะ ก็รายงานค่ะว่า
มีคนแซวว่าอะไรนะปะ
ทำไม
อาจจะแบบโน้มน้าวฟานไดบอกว่าเฮ้ยฝรั่งเศสมีแดดนะ
อยู่ ไม่หรอกไม่มี
ไม่มีเหมือนกันนะ
มีแต่ว่าไม่มีแบบมีแค่คล้ายๆคล้ายๆลอนดอนอะ มีแต่น่าจะ
อ๋อ
ไม่รู้ไม่ค่อยได้ไปปารีสบ่อยอะ แต่รู้สึกว่าโซนนั้นนะถ้าจะเอาแดดจริง ๆ ต้องไปนู่นสเปน
อ่า
อะไรอะดีกว่าอิตาลีสเปนอะไรอย่างเงี้ยโปรตุเกส
อิตาลีอะไรพวกนั้นนะ อ่า ครับ
อ่ะแต่ว่าทาง IMC Sport นะคะ ก็บอกว่าฟานไดเนี่ยมาขอโทษคัมโปสซึ่งก็นี่คือจำได้ไหมว่าตอน
นัดแรก
นัดแรกอะเหมือนแบบมันมีประเด็นเรื่องไอ เป็น เหมือนฟานไดไปพูดในอุโมงค์ว่ามันไม่ใช่ลีกเอิงนะว่าเฮ้ย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าคัมโปสไปโวยใส่ผู้ตัดสิน
ใช่ประมาณนั้น
อ่า
ซึ่งเขาก็เหมือนกับว่า ฟานไดก็ด้วยสปิริตเนาะแล้วก็พี่ก็ถามว่าไม่ควรไหมก็ไม่ควรแหละ
ครับ
เป็นกัปตันทีม แล้วเหมือนไปแบบตะโกนออกแนว
อืม เขาไม่ได้มาโวยใส่ตัวเองไงเขาไปโวยใส่ผู้ตัดสิน
ใช่ ก็เหมือนไปขอโทษนะคะก็เหมือนแบบทำไปด้วยความแบบเหมือนแบบไม่
อ่า
respect ไม่เคารพก็เลยไปคุยไปขอโทษนะคะ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องอนาคตก็
ก็ปรับความเข้าใจกันดีแล้วก็มาอยู่ด้วยกันเลยปะล่ะ
<laughs> พูดภาษาฝรั่งเศสเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> อ่าครับ
ก็ส่วนเรื่องอนาคตก็ยังไม่มีความชัดเจน ก็เป็นไปตามคาดค่ะ อย่างที่บอกความชัดเจนของโมฟานไดแล้วก็เทรนต์นะ รออีกทีนู่นเลย
ก็
ปิดฤดูกาลเชื่อนี่นะ <laughs> จริง
หรือไม่ก็หลังจากการันตีแชมป์เปล่าการันตี
ๆก็นั่นนะปิดฤดูกาลไง
อ่าอืม
ไอตอนนัดสุดท้ายอ่ะ ถ้าจะมีอะไรก็มีกันตอนนั้นนั่นแหละแต่ก็มีข่าวเหมือนกันว่าเรอัลมาดริดเนี่ยยื่นข้อเสนอให้เทรนต์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ยื่นหลายรอบเนาะมีข่าวหลายรอบแล้ว <laughs> ยื่นแล้วก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่จะมี
มันก็ต้องยื่นอยู่แล้วไหมนักเตะปีสุดท้ายมันก็ต้องไล่ยื่นมาตั้งแต่ก่อนธันวาแล้วไหมล่ะ
ข่าวนี้ใช่ ใช่ ใช่
จะตกลงกันได้หรือตกลงกันไม่ได้ก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง